สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ก็มีภารกิจไปแอบดูเห็ดอีกรอบสองครับ เราเก็บเห็ดไปรอบแรกแล้ว รอบแรกแล้ว ก็ไปแอบดูซะหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง ทิ้งช่วงมาสักสองวันแล้วเนาะ สองวันกว่าๆแล้ว สองวันเกือบจะสามวันแล้ว นี่ก็เวลา นี่ครับ เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาทีครับ เจ็ดโมงสิบเจ็ดนาที ว่าเราจะไปเพิ่มความชื้นของเห็ดครับ เพิ่มความชื้นเห็ดเนี่ยเอาผ้าไปคลุมครับ ชุบผ้าชุบน้ำแล้วก็เอาไปคลุมปกปิด ให้มันเย็นๆซะหน่อยเร่ง เร่งให้มันออกดอกเร็วๆเนาะ ทิ้งช่วงมาสองวันกว่าๆแล้ว เกือบเกือบสามวัน โชว์สามนิ้วไม่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเขาว่าสามกีบ เพิ่มความชื้นเอาผ้าผ้าขนหนูนะครับ ชุบน้ำเอาปกคลุมหลังก้อนเห็ดครับ อบอย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะ ขี้เกียจรดน้ำ รดน้ำแค่วันละสองครั้งเนาะ เช้าเย็น แล้วก็อาศัยกับผ้าชุบน้ำคลุมก้อนแบบนั้นนะครับ ไปแอบดูก่อนว่ามันจะจะงอกอีกไหม ทิ้งช่วงมาสองวันกว่าๆ เกือบเกือบสามวันแหละครับ เพราะว่าเราเก็บช่วงนั้นเราเก็บสองครั้งเนาะ เก็บตอนแรกแล้วครับ แต่เก็บเก็บสองวันเนาะ ตอนแรกเก็บสองวัน ไปติดตามครับครับ ถึงที่หมายแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคนไปเพิ่มความชื้นซะหน่อยเนาะ แดดจ้าเลย อาจจะร้อน วันนี้อาจจะร้อนมาก เราต้องแก้ปัญหา อย่าให้ร้อนมากเกินไป โคกเห็ดเรา อันนี้รากเห็ด ที่เราตัด ตัดตอเห็ดเนาะออก <coughs> เดี๋ยวให้ดูครับ เราทิ้งช่วงมาสักสองวันเกือบสามวัน ยังไม่ออก เดี๋ยวจะเพิ่มความเย็นเนาะ เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็คลุมเนาะ เพิ่มความเย็นเนาะผ้าชุบน้ำแล้วคลุม มันมีความชื้นสักหน่อยเนาะ เราขี้เกียจรดน้ำ ตอนเที่ยง แล้วเราก็ เพิ่มความชื้นเรารดน้ำแค่ช่วงสองเวลาเนาะเช้ากับเย็น เช้ากับเย็น มีความชื้นตลอดอยู่แต่ ยังไม่นั้นหรอกครับแค่เรา แค่สองวันเองเนาะ สองวันสามวันเอง ยังไม่ ดัน มีความชื้นอยู่มีมีมีไอน้ำอยู่ครับ แถวนี้ หลังก้อนก็มีไอน้ำอยู่นี่ นี่ไอน้ำ เราจะปกคลุมผ้าชุบน้ำก่อน เนาะ นี่ครับผ้าคลุมก้อนเห็ดแล้วครับ คลุมก้อนเห็ดแบบนี้ เนาะ คลุมก่อนเนาะ แล้วรดน้ำเปียกเปียกผ้านี่แหละครับ ส่วนก้อนนี้ก้อนส่วนเกิน <laughs> ทั้งหมดสิบเก้าก้อน เราก็ เอาแบบนี้แหละ ยื่นนี่ตรงกลางอันหนึ่ง น้ำชุ่มก่อน อืม กว่าน้ำจะเข้าผ้า ทำให้ผ้าเปียกก่อนเนาะ นี่ครับ เติมน้ำให้ชุ่มก่อนครับ เพิ่มความชื้นให้กับเห็ด เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ทำให้ ผ้าเปียกชื้นตลอด อากาศเริ่มร้อนแล้ว ว่าสักกี่วันมันจะจะงอกอีก ติดตามครับ เอฟ ซี ทุกคน ถ่ายความคืบหน้าให้ดูเนาะว่า เราจะทำได้ไหม ต่อที่สองครับ ตอนแรกก็เก็บเราเก็บเกี่ยว ไปกินแล้ว ตอนแรก อายุได้เจ็ดวันถึงแปดวัน เก็บได้หลังจากที่เราเปิด เปิดจุกเปิดฝา เห็ดเปิดก้อนเห็ดเนาะ เจ็ดแปดวัน เก็บได้ บางบางคนบางราย ท่านก็เขาเปิดเร็วเนาะเปิดเปิด ห้าวันเขาก็ ออกแล้วแต่เราเจ็ดแปดวัน ออกเราไม่เคยทำไงมือใหม่ คอยดูต่อที่สองครับ รอบสองเนาะต่อที่สอง มันจะได้ผลไหมต่อที่สองมัน ทิ้งช่วง กี่วันถึงจะออก อันนี้ ประมาณสามวันแล้ว สองวันหรือสามวันนี่แหละ ตีเป็นสามวันเลยเนาะ ตีเป็นสามวันวันนี้ก็วันที่สิบเนาะ กี่วันถึงจะออกต่อสอง นี่ก็ยังไม่ได้อันนั้นครับเนี่ย สังเกตการดูเนี่ย ยังไม่ออกเลย เชื้อรา เห็ด เห็ดกำลังอันนี้ครับ เชื้อเชื้อกำลังเดินเนาะ ทิ้งช่วงไปสามวันก็เชื้อกำลังเดินแล้ว เพิ่มความชื้นให้เรียบร้อยแล้วก็ แล้วก็ปิด ปิดคลุมเนาะ ปิดให้มิดสวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับ เมื่อกี้ก็ <laughs> ความจำเต็มครับ หมดแต่รดน้ำ บรรยายไม่จบ เราลืม ลบคลิป เก่า ลืมลบคลิปเก่าในอะไรนะ ที่เราลบไปแล้ว ลบไปแล้วมันยังค้างอยู่ ค้างอยู่ภายในสามสิบวันมันจะลบอัตโนมัติเราลืมไปลบตรงนั้น เราลืมไปลบตรงนั้นแล้วก็ ความจำมันเต็มครับก็เลย บรรยายไม่จบเนาะ ความจำเต็มก่อน เราไป
คนเก่ง
รดน้ำ
คนเก่งมาแล้ว
<coughs> เพิ่มความชื้นให้ให้เห็ดเนาะ
เต็งเต็ง
ความเพิ่มความชื้นให้เต็ม
มากินข้าวเลย
ให้น้องอ้วให้อันนั้นครับ ให้น้องเห็ด มันงอกเร็วๆเนาะ
เต็งเต็ง
เราก็ บรรยายไม่จบเราก็เลย
เต็งเต็งมากินข้าวแล้วจะได้ไปตกปลาแล้ว
แก้ไข ให้มันเร่งออกดอกทำเยอะๆครับ ว่ากี่วัน จะงอกอีก อันนี้ไปผ่านไปสามสามวันแล้วเนาะ ผ่านไปสามสองวันสามวันนี่แหละครับ ผ่านไปแล้ว เหลืออีก ติดตามครับเดี๋ยว ถ้ามันจะงอกอีกก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู ความคืบหน้าครับ เห็ดมันจะ ทิ้งช่วงสักกี่วันมันจะงอกอีก ต่อที่สอง ต่อแรกเราก็เก็บเกี่ยวไปกินแล้ว
ไอ้รีโมท
ก็อร่อย รู้เองทำเอง ศึกษาหาความรู้ทาง YouTube แหละครับ ไปติดตามครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ชมความคืบหน้าของเห็ดแล้วก็เพิ่มความชื้น ให้กับเห็ด เร่งให้มันออกดอกเนาะ หลานวายุก็อยู่นี่เนาะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณที่ ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมที่ไม่ข้ามโฆษณา ช่วยดูโฆษณาให้จบ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ติดตามคลิปหน้าผมจะไปทำคลิปอะไรก็ต้องติดตามครับ พาหลานวายุไปตกปลาละมั้งวันนี้เนาะ วันนี้วันเสาร์ครับสวัสดีครับ